สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แล้วก็พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ มื้อนี้ยายล้นอีมาเฮ็ดไม้กวาดให้เบิ่งอีกใหม่เนาะ เพราะว่าลองมาปรับกล้องเบิ่งแล้วก็ลองถ่ายเบิ่งอีกใหม่เทื่อนึงว่ามันอีเป็นข้างขวามาเป็นข้างซ้ายคือเก่าบ่ค่ะ มื้อนี้ยายล้นก็เตรียมดอกหญ้าไว้แล้ว เอาไปแช่น้ำมาสะเด็ดน้ำไว้แล้ว เตรียมดอกหญ้าไว้แล้ว แล้วก็จับเป็นลูกๆ ไว้แล้ว ให้ลูกเท่ากันเท่ากัน จับไว้ให้ได้ลูกหนึ่ง ให้ได้ด้ามหนึ่ง ด้ามหนึ่ง ถ้าว่าเฮาชั่งเบิ่งกิโลมันก็อีได้ 2 ขีดกว่าเด้อค่ะ แล้วเฮามาจับได้ 20 อัน บ่รู้ว่าอีแจ่มบ่เนาะ มื้อนี้ย้ายบ่อนถ่าย ย้ายบ่อนถ่าย อีแจ่มบ่แจ่มก็ยังบ่รู้เลยเด้อ <laughs> บางเทื่อถ่ายคลิปอยู่คนเดียวก็ย้านเข้ามาจวดเอาว่า ยายคนนี้มันจ่มมันหยังอยู่ผู้เดียว เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่บ่เซา เวลาถ่ายคลิปแต่ละเทื่อก็ได้ <laughs> มื้อนี้ยังบ่ไปตีแคมเทื่อ แดดฮ้อนๆ ก่อน จักเที่ยงวันกินข้าวสวยก่อนยังตีแคม ก่อนข้าวสวยนี่ต้องถักไม้กวาดให้ได้ 10 อันก่อน <laughs> ได้ 10 อันแล้วก็ไปตีแคม เอาแคมไว้หลาย เพราะว่าวัสดุดอกหญ้ามันหายากจ้ะ ก็เลยปีหนึ่งมันออกเทื่อเดียว เราก็ต้องรีบเก็บไว้แต่หน้านี้ แต่ปานนั้นปีนี้มันได้หญ้า ดอกหญ้าแก่แด่ ดอกหญ้าบ่ค่อยงาม ถ้าเอาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพุ้น ดอกหญ้าอีงามพอดี อีบ่แก่เกิน นี่อยากแก่เกินเด้ มันหย่องเด้ ถ้าดอกหญ้าแก่เกินแล้วมันอีหย่อง มันอีแข็งเด้ เฮ็ดไม้กวาดบ่อ่อน หาดอกหญ้ายาก ก็เลยนะมันมีก็เลยสั่งซื้อเข้าไว้ได้หลาย ให้มันได้เฮ็ดกุ้มปีหนึ่งพอดี ปีหน้ามออีฮอด ดอกแคมออกก็เฮาก็เบิดแคมพอดี คันเอาไว้น้อยก็กลางปีมาเฮาก็หายาก ไปซื้อนำไผก็เขาก็เอาไว้แต่เฉพาะพอดีกุ้มปีของไผของมันเนาะ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นแหล่งผลิตไม้กวาด มีพ่อค้ารู้จักแล้วเขาเที่ยวมาซื้อเลย เขามาเอาเดือนละเทื่อสองเทื่อ ตั้งหลายเจ้ามันเนี่ย มันก็เลยผลิตบ่ทันจ้ะ ถ้าเอฟซีคนใดสนใจ อยากเฮ็ดลองเบิ่ง เฮ็ดไว้ใช้ก็ดีเด้อค่ะ เฮ็ดบ่ยาก แต่ว่าเฮาหาวัสดุยาก อันที่ว่าเขามีแนวค่ะ มีขายในตลาด เฮาก็ซื้อเอามาได้ แต่ว่าดอกหญ้านี่มันบ่มีขายค่ะ บ่ค่อยมีขาย ต้องรีบหาซื้อไว้แต่ยามออกนี้ เบิดหน้ามันแล้วก็บ่ได้ละ <coughs> เบิดหน้าดอกแคนแล้วก็บ่มีแล้ว บ่มีหยังอีเฮ็ดแล้ว หน้าแล้งมาบ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไม้กวาดขาย เป็นรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่ง อีกทางหนึ่งค่ะ แล้วถ้าผู้บ่เฮ็ดขาย เฮ็ดพอแต่ไว้ใช้เท่านี้ก็ดีจ้ะ ไว้ออกมาด้ามหนึ่งมาเป็นด้ามหนึ่งก็ยาก ด้ามเฮาก็ต้องไปหาตัดเอาในภูเขา บางเทื่อก็บ่ได้อะ ย้านป่าไม้เขาจับ ก็ต้องซื้อ สั่งซื้อบ่อนที่เขาบ่ห้ามหวงเพิ่นมา สั่งซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ด ก็พอได้ใช้ได้จ่ายในครอบครัวเด้อค่ะ วิธีจับแขนเราก็จับเรียงกันให้มันดูดี ถ้าจับบ่ดีก็ไม้กวาดออกมาบ่งาม บ่ดี ขอบคุณหลายๆ ที่มีคนติดตามป้าเด้อค่ะ ลองเฮ็ดลองเบิ่งว่ามีคนเบิ่งบ่สนใจบ่หั้นแล้วก็ความอันมี FC ให้กำลังใจหลายอยู่คือกันก่อนละ <laughs> ก็มีกำลังใจ อย่าลืมกดติดตามให้ยายได้เด้อ คนใดเข้ามาเบิ่งแล้วค่ะ ติดตามให้ยายล้นได้เด้อ คันมีคนถ่ายให้ก็อีชัดดีกว่านี้ นี่ยายล้นอยู่คนเดียว หลังจากหลานไปโรงเรียนแล้วก็ได้มาเฮ็ดคลิป คลิปการทำไม้กวาดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใหม่เทื่อหนึ่ง <laughs> เฮ็ดแรกๆ ว่านึกว่าบ่มีคนเบิ่ง กะเดี๋ยวนี้เฮ็ดออกมาแต่ละคลิปก็มีคนเบิ่ง มียอดดูเป็นพัน 1,000 2,000 3,000 ก็มีแล้ว <laughs> ขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆ จ้ะ ด้ามน้อยแล้วแข็งแข็ง นับเลยค่ะ ได้กี่อันละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้ก็ได้ 10 แล้ว ด้ามน้อยหลายก็เฮ็ดยาก โอ้ย มุ้งหนังก็บ่ดี ง่ายท้อง สี่แผ่นละ อยู่ในนี้นะ แผ่นแข็งจ้ะ แผ่นแข็งจะเฮ็ดบ่สะดงามเด้อ มันหักบ่ค่อยอยู่ เชือกก็สุดพอดี ก็แล้วพอดี นี่ก็เอาไปทาขี้สีขี้ยาง ทาขี้สีขี้ยางตากไว้ แล้วแล้วเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ